เรื่องที่สี่ การรับมือกับความคลุมเครือ การควบคุมหรือความอดทน มารู้จักกับมิสเตอร์เคิร์ต วิศวกรชาวเยอรมันพันธุ์แท้ค่ะ มิสเตอร์เคิร์ต เกิด เติบโตและศึกษาในประเทศเยอรมัน เขาเป็นคนที่ดูร่าเริง สดใส สุภาพ เก่ง และก็รอบคอบ เขาเป็นคนตรงต่อเวลา เคารพกฎจราจรของบ้านเมือง ทำอะไรแบบมีแบบมีแผน และเป็นไปตามกำหนดเวลาอย่างสม่ำเสมอ เขาเข้าคิวรอเพื่อติดต่อธุระที่ธนาคาร เวลาไปภัตตาคารหรือห้องน้ำ เขาก็ไม่เคยที่จะทำเลอะเทอะสกปรกแม้แต่นิดเดียว และเขาก็รีบตอบสนองต่อคำร้องเรียนของลูกค้าทันที โดยไม่ให้ต้องเสียอารมณ์เลยค่ะ มิสเตอร์เคิร์ต เป็นคนที่ขยันทำงาน ขยันเรียน และทำทุกอย่างเพื่อความเจริญก้าวหน้าขององค์กรที่เขาทำงานอยู่ เขาแสดงบทบาทของผู้จัดการได้อย่างยอดเยี่ยมระดับรางวัลออสการ์เลยทีเดียว เพราะเขามีเป้าหมายที่ชัดเจน และความคาดหวังที่จริงจังในการทำงานร่วมกันในทีมของเขาค่ะ ซึ่งก็อยู่บนพื้นฐานของการระดมสมองอันแยบคาย และเมื่อทางบริษัทที่มิสเตอร์เคิร์ตทำงานอยู่ สั่งการให้เขาต้องย้ายมาดำรงตำแหน่งหัวหน้าที่กรุงเทพมหานคร เขาก็ทั้งรู้สึกตื่นเต้น ระคนไปกับความกังวลใจในการเปลี่ยนแปลงนี้ค่ะ ก่อนหน้านี้มิสเตอร์เคิร์ตตระเวนเหยียบมาแล้วทั่วโลก ยกเว้นกรุงเทพมหานครแห่งนี้ ที่ทำให้เขารู้สึกหนักใจไม่น้อยค่ะ แม้ว่าผู้คนจะดูยิ้มแย้ม และเปล่งถ้อยคำวาจาสุภาพต่อกัน แต่เขาก็ไม่รู้ว่าจะวางตัวยังไงให้ดูเข้าท่าในเมืองนี้ ผู้คนมีนัดหมายแต่ก็ไม่รักษาเวลาตามนัด การขับรถก็น่ากลัว ทั้งแท็กซี่ ตุ๊กตุ๊ก มอเตอร์ไซค์ ทางเดินทางเท้า ก็แปรสภาพเป็นที่วางของขายไปซะนี่ กว่าที่ระบบโทรศัพท์ของเขาจะเข้าที่เข้าทาง ก็ใช้เวลาเป็นสัปดาห์ทีเดียว อีกทั้งไฟฟ้ามันก็จะดับนานเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยด้วย เมื่อเขาโทรไปแจ้ง และร้องเรียนองค์การโทรศัพท์ และองค์การไฟฟ้า ฝ่ายลูกค้าสัมพันธ์ก็จะยิ้มแย้มและสุภาพ พร้อมกับรับปากจะส่งพนักงานออกมาทันที แต่แล้วพนักงานก็มาไม่เคยจะถึงที่สักทีค่ะ และเมื่อเขาร้องเรียนกลับไปเป็นครั้งที่สองต่อองค์การโทรศัพท์ เขาก็ได้รับรอยยิ้มแบบแปลกๆ พร้อมกับคำพูดที่ไม่รับผิดชอบว่า ไม่เป็นไร ด้วยความที่เขาเป็นคนที่ตรงต่อเวลา เคารพกฎระเบียบ มีวินัยเสมอ พอมาเจอกับสภาพแบบนี้ มาเลยทำให้เขารู้สึกกระอักกระอ่วนใจเป็นอย่างมาก เขาแค่ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงกับสถานการณ์ที่เขาควบคุมผลลัพธ์ไม่ได้ค่ะ มารู้จักกับการสาวไทยใจหาญค่ะ การเธอเกิดเติบโตและศึกษาเล่าเรียนที่กรุงเทพมหานครนะคะ เธอเป็นคนที่สดใสร่าเริง สุภาพ มีน้ำใจช่วยเหลือผู้อื่น และก็ยอมรับกับสภาพการรอมชอม และสบายๆอย่างไทยแท้ค่ะ เธอเติบโตมากับความเจริญของเมืองฟ้าอมรแห่งนี้ คุ้นเคยไปกับระบบการจราจรที่ยุ่งเหยิงวุ่นวาย และระบบอะไรต่อมิอะไรในสังคมที่มันเอาแน่เอานอนไม่ได้ เธอไม่ค่อยเคร่งครัดกับกฎเกณฑ์ในการดำรงชีวิต และครั้นเมื่อเกิดโชคร้ายนี้ขึ้นกับเธอ หรือเกิดเหตุการณ์ที่ไม่ควรจะเกิด เธอก็จะถือว่าชีวิตมันก็เป็นอย่างนี้เอง ชีวิตมนุษย์ย่อมเป็นไปตามกรรม เธอยอมรับว่าเมื่อโทรศัพท์ไปแจ้งให้องค์การโทรศัพท์ส่งคนมาซ่อม เขาก็จะไม่มาในทันที เธอเคยชินกับการโอนอ่อนผ่อนตามและให้โอกาสผู้อื่นเสมอ และมองโลกในแง่ดีว่าเขาอาจมีเหตุขัดข้องบางอย่างจึงมาในทันทีทันใดไม่ได้ เธอยอมรับด้วยวลีฮิตของคนไทยก็คือ มีน้ำใจและเห็นใจผู้อื่นค่ะ การเป็นผู้หญิงที่ขยันทำงาน ตั้งใจเรียนและเป็นลูกกตัญญู ส่งเสียบำรุงเลี้ยงดูพ่อแม่ ด้วยการทำงานเป็นผู้จัดการในบริษัทส่งออกแห่งหนึ่งค่ะ เธอเป็นหัวหน้าที่ยอดเยี่ยม ตรงไปตรงมาและชัดเจนกับลูกน้องใต้บังคับบัญชาของเธอ ซึ่งก็คอยปฏิบัติตามคำสั่งด้วยความเคารพยำเกรง เมื่อเธอได้มีโอกาสร่วมงานกับมิสเตอร์เคิร์ต เธอก็แปลกใจว่าเหตุไฉนมิสเตอร์เคิร์ตจะต้องไม่พึงใจในวิถีที่เป็นไปในกรุงเทพมหานครแห่งนี้กันล่ะ ไม่ว่าเธอจะยิ้มแย้มสักเท่าไหร่ สุภาพอ่อนน้อมพร้อมอธิบายเท่าใด ผู้ฝรั่งทั้งหลายก็ไม่ get กันสักที จึงหงุดหงิดกันไปใหญ่ให้เสียสุขภาพกัน ด้วยธรรมชาติของเธอที่เป็นคนสบายๆ และในขณะเดียวกันก็อดทนอดกลั้นและยอมรับกับสภาพสังคมได้ เธอสามารถสงบนิ่งได้ในขณะที่โลกกำลังถล่ม เพราะเธอรู้ว่าเธอควรจะรับมือกับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นอย่างไม่ได้คาดฝันได้อย่างไรนั่นเองค่ะ ช่องว่างระหว่างวัฒนธรรม ควบคุม ปะทะ ความอดทน ไม่ต้องกังขาใดๆเลยค่ะ ชีวิตคือความไม่แน่นอน และก็รวมไปถึงเรื่องของเทคโนโลยี กฎกติกามารยาท และการควบคุม กับศาสนาวัฒนธรรม เป็นตัวจัดการกับความไม่แน่นอนของธรรมชาติ กับเทคโนโลยี วัฒนธรรมได้มีการพัฒนากฎกติกามารยาท และควบคุม เพื่อจัดการความไม่แน่นอนของพฤติกรรมของมนุษย์ และใช้ศาสนากับพิธีกรรม ในการจัดการกับสิ่งที่คุณอาจจะเรียกมันว่า โชคของชีวิตด้วยค่ะ ถ้าคุณโตในวัฒนธรรมแบบออสเตรเลีย แคนาดา อเมริกา อังกฤษ หรือวัฒนธรรมกลุ่มแองโกลเซลติกอื่นๆนั้น คุณจะต้องตกใจปนทึ่งไปกับระบบการดำเนินชีวิตของพวกฝรั่งเขานะคะ เพราะทุกอย่างควบคุมไปด้วยกฎระเบียบ กติกามารยาท วัฒนธรรมของฝรั่งเขาจะใช้กฎระเบียบ กฎหมาย และเทคโนโลยี ในการช่วยให้ผู้คนของเขาจัดการกับความเครียด และความกังวลใจไปกับความไม่แน่นอน พร้อมกับช่วยให้คนในสังคมรู้สึกปลอดภัยในชีวิตค่ะ ฝรั่งนั้นเข้ามาจากที่ที่กฎหมายถูกออกแบบขึ้นมาเพื่อปกป้องพลเมืองของเขา มีกฎหมายสำหรับมอเตอร์ไซค์ กฎหมายคุ้มครองผู้บริโภค มีหน่วยงานดูแลความปลอดภัยบนทางด่วน มีสัญลักษณ์อ้างอิงเพื่อเตือนภัยอย่าง ระวังพื้นลื่น หรือกำลังก่อสร้าง มีการกำหนดขอบเขตปกป้องเรื่องการลุกล้ำเขตจากเพื่อนบ้าน จากกฎกติกาและกฎหมาย ที่กล่าวไปแล้วข้างต้นนั้น เป็นสิ่งที่สังคมเขาสร้างขึ้นมา เพื่อให้ทุกคนรู้สึกว่าปลอดภัยทั้งชีวิตและทรัพย์สิน ดังนั้นไม่แปลกใจว่าเหตุใด มิสเตอร์เคิร์ตจึงดูเป็นผู้ชายที่จริงจัง และคาดหวังว่าทุกคนจะต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบก่อน และเป็นคนรักษาคำพูด ดูเหมือนว่าเขาอยู่ในสภาพควบคุมนั่นเองค่ะ ในสังคมไทยนั้น ด้วยความที่ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว ทุกอย่างอุดมสมบูรณ์ ชีวิตจึงดำเนินไปอย่างเรียบง่าย และจึงมีแต่ความสบายสบาย ไม่ต้องแข่งแย่งแข่งขัน ไม่ต้องจริงจังกับการวางกฎระเบียบให้กับชีวิตมากเกินไป ทุกอย่างมีทางออก มีการอลุ่มอล่วยแก่กัน ไม่ตึงเกินไปเหมือนกับฝรั่ง อย่างเมืองนอก แค่สนามหญ้าหน้าบ้านคุณยาว แล้วกิ่งกุหลาบพาดล้ำไปบ้านเขา เขาก็สามารถฟ้องร้องคุณได้ แต่เราคนไทยคงไม่ถึงกับต้องทำกันขนาดนั้นนะคะ เพราะเราถือความมีน้ำใจและให้อภัยตามหลักของพระพุทธศาสนานั่นเองค่ะ ดังนั้นแทนที่เราจะฟ้องร้องแบบฝรั่ง เราก็อาจบอกกล่าวกันดีๆ หรือไม่ก็บอกอ้อมๆตามแบบอย่างของค่านิยมไทยเราที่จะไม่บอกกันตรงๆ แต่จะใช้วิธีอ้อมเพื่อรักษาหน้า และรักษาความรู้สึกของอีกฝ่ายค่ะ ถ้าคุณทราบถึงความแตกต่างอันนี้แล้ว สิ่งสำคัญก็คือการปรับตัวนะคะ ถ้าคุณรู้ว่าเขามาจากบ้านเมืองที่ให้ความสำคัญกับกฎและคำสั่ง คุณก็ควรทำตัวเคารพในกฎและคำสั่งไปกับเขาด้วย แต่ในขณะเดียวกัน คุณก็ควรอธิบายให้เขาเข้าใจถึงลักษณะค่านิยม และวัฒนธรรมของคนไทยเราด้วยว่า เรายึดถือความมีน้ำใจและก็การอลุ่มอล่วยแก่กัน และพร้อมที่จะเข้าใจคนอื่นเสมอว่า เขาอาจจะมีเหตุปัจจัยบางอย่างที่มีอิทธิพลต่อข้อจำกัดในการกระทำของแต่ละคนค่ะ ต้องพูดคุยกันอย่างจริงจัง แต่ดำเนินไปด้วยความละมุนละม่อมนะคะ เขาจะได้ไม่ว่าเราเป็นประเทศไร้ระเบียบ ผิดคำพูด และยุ่งเหยิงวุ่นวายค่ะ ค่านิยมไทย ความอดทนอดกลั้น หรือการพูดว่าไม่เป็นไร ฝรั่งเขามองว่าเหตุที่ทำให้คนไทยดูไม่ออกเลยว่ารู้สึกยังไง ต้องการอะไร มักมาจากคำว่าไม่เป็นไรค่ะ เขาว่าเขาเดาไม่ออกว่าคุณต้องการอะไร หรือจริงๆแล้ว คุณต้องการให้เขาตอบสนองต่อคุณอย่างไรนั่นเองค่ะ เพราะฝรั่งเขาจะเป็นคนพูดตรงๆ มีอะไรก็บอกไปเลยว่าใช่ หรือไม่ใช่ กับถูกหรือไม่ถูกต้อง แต่คนไทยคำว่าไม่เป็นไร อาจหมายถึงงอน หรือเป็นไรสิยะ และอื่นๆอีกมากมายก่ายกองเชียวค่ะ บ่อยครั้งที่คู่รักสาวไทยชายฝรั่งเกิดทะเลาะกันขึ้นมา ฝ่ายหญิงมักจะงอนแล้วก็งอนอีก ผู้ชายฝรั่งก็ไม่ง้อสักที นั่นเพราะเขาถือว่าคุณบอกว่าไม่เป็นไร ผมก็เลยนึกว่าคุณไม่เป็นไรจริงๆนะสิ ก็คุณไม่บอกผมตรงๆนี่นา นั่นก็เกิดขึ้นหลายรายนะคะ อย่าให้เกิดกับคู่ของคุณเลยนะคะ อีกประการหนึ่งค่ะ สังคมไทยของเราเป็นสังคมพุทธ พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เราให้อภัยผู้อื่น แบบไม่ก่อเวรก่อกรรมกับใคร ใครทำอะไรไว้ เขาก็จะได้รับผลกรรมเช่นนั้น ดังนั้นไม่ว่าจะเกิดเรื่องปัญหารบกวนจิตใจอะไร คนไทยเรามักจะถือว่า ไม่เป็นไร ช่างมัน ใครทำกรรมอะไรย่อมได้รับผลเช่นนั้น เราควรจะหยุดก่อกรรมร่วมไปกับเขา เมื่อเราปล่อยวางจิตใจ ก็จะสงบไปนั่นเองยังไงล่ะคะ ฝรั่งเขามองว่าคุณสมบัตินี้เป็นความอดทนอดกลั้นค่ะ คุณควรจะอธิบายให้เขารับรู้ด้วยนะคะว่า อดทนอดกลั้นของเราชาวพุทธ คือการปล่อยวาง ไม่ยินดียินร้ายกับสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะหากจิตเราไปผูกพันกับพฤติกรรมอันไม่พึงประสงค์ของผู้อื่น จิตใจเราก็เป็นทุกข์เศร้าหมอง อธิบายให้เขาทราบว่ามันไม่ใช่การเก็บกดที่เราวันระเบิดออกไป และไม่ใช่การยอมจำนนต่อสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตเรา โดยไม่คิดพัฒนาตนเองเลย อย่างที่เขาเข้าใจเรา ชาวพุทธเชื่อเรื่องกรรมและผลกรรม นั่นก็เพื่อให้เรายอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นได้ง่าย และทำใจได้เร็วขึ้น และพร้อมที่จะทำตนเองให้เป็นคนใหม่ค่ะ เช่น ถ้าเรายากจน เราก็ถือว่ากรรมเก่าเราคงไม่ซื่อสัตย์สุจริตในชาติที่แล้ว ชาตินี้เราอยากมั่งมีก็ให้ประกอบสัมมาอาชีวะ ขยันหมั่นเพียร บริจาคทาน กุศลผลบุญจะช่วยส่งให้เรามั่งมีขึ้น เราคิดเชิงบวก สิ่งดีๆก็จะตามมาค่ะ เห็นไหมคะว่าคำสอนของพระพุทธเจ้ามีเหตุผลและแทรกความจริงที่อิงวิทยาศาสตร์ได้อย่างแยบยลเลยทีเดียวค่ะ ข้อเปรียบเทียบ ความแตกต่างของการควบคุมแบบวัฒนธรรมฝรั่ง และความอดทนอดกลั้นแบบวัฒนธรรมไทย หนึ่ง ในวัฒนธรรมของฝรั่ง ชายฝรั่งไม่ชอบอะไรที่ดูไม่แน่นอน หรือไม่ได้เป็นไปตามแผนที่วางไว้ ในวัฒนธรรมไทย หญิงไทยคิดว่าอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้เสมอ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนมีเหตุปัจจัย ดังนั้นควรยืดหยุ่นและรู้จักอลุ่มอล่วย สุดท้ายก็ปล่อยวางและยอมรับมัน ชีวิตจึงจะดำเนินต่อไปได้ สอง ในวัฒนธรรมของฝรั่ง ชายฝรั่งมีอิสระในการที่จะแสดงออกทั้งอารมณ์และความคิด ในวัฒนธรรมไทย หญิงไทยจะมีการกรองทางวัฒนธรรมในการแสดงออกของอารมณ์และความคิด เพราะถือเป็นการรอมชอมและการรักษาหน้าให้เกียรติผู้อื่น สาม ในวัฒนธรรมของฝรั่ง ชายฝรั่งรับไม่ได้กับความคลุมเครือ ความไม่ชัดเจน และรับไม่ได้กับความอยุติธรรม ในวัฒนธรรมไทย หญิงไทยยอมรับได้กับความเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้ในสังคมไทย และทำใจปล่อยวางกับความอยุติธรรม สี่ ในวัฒนธรรมของฝรั่ง ดูมีความเครียดมากกว่าวัฒนธรรมของไทย และผู้คนส่วนใหญ่มีความกังวลใจ ในวัฒนธรรมของไทย มีความเป็นอยู่อย่างสบายๆยืดหยุ่น ไม่เคร่งเครียดหรือกดดันอะไร ห้า ในวัฒนธรรมของฝรั่ง มองว่าความแตกต่างนั้นเป็นสิ่งที่น่ากลัว ในวัฒนธรรมไทย มองว่าความแตกต่างเป็นเรื่องแปลกประหลาด ชวนให้อยากรู้ หก ในวัฒนธรรมของฝรั่งนั้น ให้ความสำคัญกับกฎระเบียบข้อบังคับ ในวัฒนธรรมไทย ให้ความสำคัญกับความจำเป็นและความเหมาะสมมากกว่า เจ็ด ในวัฒนธรรมของฝรั่ง ส่งเสริมให้คนขยันทำงาน ทะเยอทะยาน ในวัฒนธรรมของไทย ส่งเสริมให้ทำอะไรตามสภาพของตน อย่าฝืนสังขาร และพอใจในสิ่งที่ตนเองมี จะได้ไม่ทะยานอยาก แปด ในวัฒนธรรมของฝรั่ง ความแน่นอนและการตรงต่อเวลาถือเป็นเรื่องธรรมชาติสำหรับสังคมฝรั่ง ในวัฒนธรรมไทย ความแน่นอนและการตรงต่อเวลาไม่สำคัญเท่ากับความเหมาะสมและการโอนอ่อนผ่อนตามแก่กันและกัน เก้า ในวัฒนธรรมของฝรั่งจะไม่ยอมให้ความคิดหรือพฤติกรรมที่ไม่เป็นไปตามกฎระเบียบที่วางเอาไว้ ในวัฒนธรรมของไทย จะยอมรับได้กับความผิดและพฤติกรรมที่บางอย่าง สังคมก็มองว่าไม่เหมาะสม แต่ก็ต้องทำใจยอมรับ สิบ ในวัฒนธรรมของฝรั่ง ออกกฎหมายและคำสั่งออกมามากมาย เพื่อให้ทุกคนเชื่อฟังและปฏิบัติตาม ในวัฒนธรรมของไทย ออกกฎหมายและคำสั่งจำนวนไม่มาก ออกมาเพื่อใช้ควบคุมคนในสังคม และการบังคับใช้กฎหมายบางครั้ง ก็มีเรื่องของอภิสิทธิชนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย สิบเอ็ด ในวัฒนธรรมของฝรั่งนั้น ถ้าใครไม่ปฏิบัติตามกฎระเบียบที่วางเอาไว้ ถือว่าเป็นบุคคลที่น่าละอาย ในวัฒนธรรมไทย กฎระเบียบอันใดที่สร้างขึ้นมาแล้วไม่มีคนปฏิบัติตาม ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงกฎหมายนั้น ทุกอย่างสามารถรอมชอมกันได้เสมอ ตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้น สิบสอง ในวัฒนธรรมของฝรั่ง จะเน้นการสื่อสารและการแสดงออก กฎและคำสั่งเพื่อการปฏิบัติ ในวัฒนธรรมไทย เน้นในเรื่องของความอดทน เยือกเย็น และยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้น สิบสาม ในวัฒนธรรมของฝรั่ง จะเน้นในเรื่องของชาตินิยม ไม่ชอบคนต่างชาติ กีดกันชนกลุ่มน้อย ในวัฒนธรรมไทย จะดำเนินชีวิตตามแนวศาสนา ชอบคนต่างชาติ ยอมรับชนกลุ่มน้อย สิบสี่ ในวัฒนธรรมของฝรั่ง จะเชื่อในความสามารถ ความเชี่ยวชาญ และความสามารถพิเศษ ในวัฒนธรรมของไทย จะให้ความสำคัญกับระบบเครือญาติ และเรื่องของสามัญสำนึก สิบห้า ในวัฒนธรรมของฝรั่ง ให้ความสำคัญกับแนวคิดที่ว่า เชื่อมั่นในตนเอง ในวัฒนธรรมของไทย ให้ความสำคัญกับแนวคิดที่ว่า เชื่อมั่นในพวกพ้อง และอย่าเอาเปรียบผู้อื่น สิบหก ในวัฒนธรรมของฝรั่ง ผลิตภาพที่ดีเป็นผลมาจากการอุตสาหะในการทำงาน และการปฏิบัติตนตามกฎระเบียบที่วางเอาไว้ ส่วนผลิตภาพที่แย่มาจากพื้นฐานการทำงานที่ล้มเหลว และไม่ปฏิบัติตามกฎระเบียบ ในวัฒนธรรมไทย บางทีความล้มเหลวก็มาจากโชคชะตาและผลกรรม การคิดแบบนี้จะช่วยให้คนไทยไม่โทษตัวเอง และช่วยในเรื่องของสุขภาพจิตอีกด้วย ซึ่งจะช่วยให้คนไทยลุกขึ้นมาสู้ใหม่ได้ จะค้นพบความแตกต่างระหว่างการควบคุมกับความอดทนอดกลั้นได้อย่างไร หนึ่ง ฝรั่งบางคนอาจตกใจหรือนึกฉงนที่เขาเห็นคนไทยพากันไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปตลอดทางที่พวกเขาผ่าน คุณควรทำหน้าที่เป็นทูตที่ดี อธิบายว่ามันเป็นการเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เจ้าที่เจ้าทางที่จะช่วยปกปักรักษาคุ้มครองให้เกิดความเป็นสิริมงคล แก่การดำเนินการต่างๆค่ะ เขาอาจมองว่ามันเป็นการกระทำที่ดูไม่มีเหตุผล คุณก็อย่าเพิ่งไปโกรธเขานะคะ เพราะพื้นฐานของพวกเขาให้ความสำคัญกับการสร้างสรรค์สิ่งต่างๆด้วยตัวเอง และการทำตามกฎดังที่กล่าวไปแล้วข้างต้นนั่นแหละค่ะ สอง ฝรั่งเขาไม่เข้าใจเรื่องศาลพระภูมิ อันเป็นที่สถิตของวิญญาณที่คนไทยให้ความเคารพนับถือ คุณควรอธิบายให้เขาเข้าใจว่าคนไทยเรานับถือวิญญาณ ผีสางเทวดาที่จะช่วยส่งเสริมให้เราปลอดภัยจากสิ่งเลวร้ายต่างๆได้ มันเป็นสิทธิทางการกระทำ มันมีความสำคัญทางจิตใจ ซึ่งเมื่อเขาทราบ เขาจะได้ไม่มองเราผิดไปจากเจตนารมณ์ยังไงล่ะคะ สาม ฝรั่งส่วนใหญ่เขาไม่เชื่อเรื่องกรรม เรื่องอดีตชาติแต่ปางก่อนหรอกค่ะ แต่จะทำยังไงให้เขาอยู่ร่วมกับคุณได้อย่างกลมกลืน และเคารพในสิ่งที่ต่างฝ่ายต่างเป็นนั้น คุณควรบอกเขาให้ทราบว่าทำไมคุณถึงยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้น และโทษให้เป็นเรื่องของเวรกรรม นั่นก็เพราะเป็นความเชื่อที่มาจากพระพุทธศาสนาที่เรานับถืออยู่ เพื่อจะได้ให้เราตั้งใจทำในสิ่งที่ดีงามกว่าเดิม และเป็นกำลังใจให้เราได้พบเจอกับสิ่งที่ดีกว่าในอนาคต มันไม่ใช่เรื่องงมงาย และถ้าจะให้ดีอาจชวนเขาไปวัดไปทำบุญร่วมกัน เขาจะได้ซึมซับเอาแนวคิดเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาที่มันแทรกอยู่ในอนูชีวิตของคนไทยได้นะคะ สี่ เขาอาจยังไม่คุ้นเคยกับคำว่าไม่เป็นไร และอาจเข้าใจยังไม่ลึกซึ้งพอ เพราะไม่ใช่ทุกสถานการณ์ที่เราจะกล่าวคำว่าไม่เป็นไร มันมีข้อยกเว้นสำคัญที่คุณควรบอกเล่าเก้าสิบให้เขารู้ไว้ค่ะ เช่น การเคารพระบบอาวุโส หากบุคคลมีอาวุโสมากกว่านั่งอยู่ เราก็ไม่ควรนั่งให้สูงกว่าท่าน ไม่ควรใช้เท้าชี้หรือเขี่ย ไม่ว่าจะเป็นบุคคลหรือสิ่งของก็ตาม หรือการจับศีรษะ ตบศีรษะ แม้ว่าจะทำเพราะความเอ็นดูก็ตาม สิ่งเหล่านี้ในสังคมไทยถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องห้ามเลยทีเดียวนะคะ จะรับมืออย่างไรเมื่อการควบคุมปะทะกับความอดทนอดกลั้น เมื่อคุณมองเห็นความแตกต่างระหว่างวัฒนธรรมแบบการควบคุมของเขา และวัฒนธรรมแบบอดทนอดกลั้นของคุณแล้ว ทีนี้คุณก็สามารถที่จะพูดคุยกับเขาเพื่อปรับจูนความสัมพันธ์กันได้แล้วนะคะ บางทีมันก็จะเป็นแนวทางให้คุณได้ปรับตัวเข้าหาเขาและยอมรับกับการควบคุมได้มากขึ้นก็ได้นะคะ เพราะถ้าจะให้แต่ฝ่ายเขาปรับตัวเข้าหาและทำตามความเข้าใจในวัฒนธรรมของคุณแต่ฝ่ายเดียว มันก็คงดูไม่ยุติธรรมนักค่ะ และมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องของใครถูกใครผิด แต่มันเป็นเรื่องของเราทั้งสองต่างหากค่ะ คุณอาจให้เขาเล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศของเขาเกี่ยวกับการเคารพกฎระเบียบอย่างเคร่งครัดให้คุณฟัง พร้อมกับขอให้เขาอธิบายว่า เหตุใดจึงเป็นเช่นนั้น และบทสรุปของเรื่องเป็นอย่างไรบ้าง จากนั้นคุณก็ค่อยนำมาเปรียบเทียบกับสังคมไทย พร้อมทั้งบอกว่าทำไมคนไทยเราจึงมองเหตุการณ์ด้วยมุมมองแบบนั้น พร้อมทั้งยกเอาเรื่องอิทธิพลของพระพุทธศาสนาที่มีผลต่อความคิดและพฤติกรรมของคนในสังคมไทย ร่วมพูดคุยในครั้งนี้ด้วย ค่อยๆอธิบายให้เขาฟังด้วยท่าทีที่เต็มไปด้วยความอดทน สุภาพ สงบ ว่าทำไมเราจึงมองเรื่องของกฎระเบียบและคำสั่งต่างไปจากเขา ซึ่งไม่ใช่เพราะความไร้จิตสำนึกในการรับผิดชอบนะคะ หากแต่เป็นการยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้น และมีความเชื่อว่าความยืดหยุ่นสามารถแก้ไขสถานการณ์ที่ตึงเครียดต่างๆได้ค่ะ การพูดคุยครั้งนี้ นอกจากคุณจะได้ทำความเข้าใจซึ่งกันและกันแล้ว ยังจะเป็นโอกาสอันดีที่คุณสองคนจะได้ใช้เวลาทำกิจกรรมร่วมกันอย่างสร้างสรรค์อีกด้วยล่ะค่ะ ยิ่งเข้าใจก็ยิ่งกระชับสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นไปอีกนะคะ